ตอนนี้ก็เป็นการ ซ้อม ของทีมฉะเชิงเทรา FC นะครับ จะมีในส่วนของตัวที่แล้วที่กลับมาเล่นด้วย นะครับ ตรงนี้ ทีมเห็นก็จะมีเซนเตอร์ ของปีที่แล้วด้วยนะครับ ก็มาวอร์มกับทีมด้วยวันนี้ ก็เป็นการ ซ้อมของผู้รักษาประตู นะครับ ประตูมือหนึ่งก็ประตูมือสอง นี่เป็นการซ้อมของผู้เล่นนะครับ ผมก็คือจะมีตัวต่างชาติอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาแล้วเสื้อสีส้มๆนะครับ ซ้อมกับทีมตัวนี้น่าจะ เข้าร่วมในเลก2ของฉะเชิงเทรา FC ด้วย นะครับ ซ้อมประตูนะครับ นี่บรรยากาศระหว่างซ้อมนะครับของทีมฉะเชิงเทรา FC